สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 15 มีนาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 13 นะครับผม สำหรับวันที่ 13 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 2 4 6 นะครับผม สำหรับตัวเด่นหลุดไปนะครับผมสำหรับงวดประจำวันที่ 13 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 7 8 1 8 5 7 สำหรับ 78 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม และก็ 18 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 857 เข้าเฉพาะในชุดวินนะครับผม แอดมินให้ 715 นะครับผม ผิดไปตัวเดียวนะครับผมสลับคู่นะครับผม ชุดวินเข้านะครับผม 7557 ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 15 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขในตารางนะครับผมจะมี 7 5 8 9 1 4 แอดมินจะให้อยู่ที่ 7 1 8 นะครับผมสำหรับตัวเด่น 7 จะมี 7 1 7 2 7 4 แล้วก็ 7 6 นะครับผม สำหรับ 1 1 2 14 15 แล้วก็16สำหรับ8นะครับผมจะมี82 83 85แล้วก็86สำหรับในชุดกันนะครับผม มี79 10แล้วก็84สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี77 11แล้วก็88สำหรับ3ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางเป็นชุดวินเหมือนเดิมนะครับผม คือ954 971 186 215 312และก็718 แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนานะครับผมในงวดประจำวันที่ 15 มีนาคม 2567 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 7 วิ่งรูด 1 กับ 8 นะครับผม สำหรับ 7 นะครับผมจะมี 76 72 71 นะครับผม 1 จะมี 12 14 15 สำหรับ 8 นะครับผม 82 83 86 สำหรับในชุดกันนะครับผม 79 มี 10 แล้วก็ 84 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมสำหรับชุดกัน เบิ้ล 7711 นะครับผม 3 ตัวนะครับผมเป็นชุดวิน 954 186 312 แล้วก็ 971 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผม กดติดตามนะครับผมให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ